สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวเจ้าของแพกุ้งมาแก้บนพระเงินพระทองแถมขอเลขเด็ดกุมารจุกดำ ผู้สื่อข่าวรายงานมาจากวัดสว่างอารมณ์แคแถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมว่านายวรพงษ์ทัพชัยอายุสามสิบสามปีชาวจังหวัดนครชัยศรี ชาวอำเภอนะครับนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม เจ้าของธุรกิจแพกุ้งนำข้าวสารถุงละห้ากิโลกรัมจำนวนหนึ่งร้อยถุง น้ำดื่มหนึ่งร้อยโหลเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารแห้งปลากระป๋องรวมไปถึงเครื่องปรุงรสและข้าวเหนียวหมูสองร้อยกล่องมาถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเงินพระทองหรือหลวงพ่อรวยที่ให้โชคลาภจากการ ค้าธุรกิจกำไร ทั้งนี้หลังจากเสร็จสิ้นพิธีถวายแก้บนนายวรพงษ์เผยว่าก่อนหน้านี้ช่วงต้นเดือนมิถุนายนสองห้าหกสี่ได้เดินทางมาพร้อมครอบครัวและมากราบขอพรพระเงินพระทองเพื่อขอโชคลาภเพราะช่วงนั้นสถานการณ์โควิดเริ่มจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจากที่ขายของได้ตลอดกลับน้อยลงจึงได้มาขอพรให้ธุรกิจมียอดจำหน่ายที่สูงมากขึ้นปรากฏว่ามียอดสั่งซื้อเข้ามาทุกช่องทางในจังหวัดและเขตใกล้เคียง ถือว่าฟื้นตัวได้อย่างผิดหูผิดตาจึงเชื่อว่าเป็นเพราะพระเงินพระทองที่ช่วยอุดหนุนนำและนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต จากนั้นได้กระซิบขอพรจากกุมารจุกดำที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านล่างโดยกระซิบขอทั้งเรื่องงานการเงินแล้วจะนำสิ่งของมาแก้บนอีกทั้งน้ำดื่มข้าวสารไข่ไก่ เพื่อเป็นสะพานบุญส่งต่อให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลือโดยได้ทำการเขย่าเซียมซีได้เลขสองหนึ่งเลขห้าและก็เลขสองศูนย์ ซึ่งจะนำไปเสี่ยงโชค เช่นกัน ก่อนเดินทางกลับได้นำข้าวเหนียวหมูปิ้งจำนวนสองร้อยกล่อง เข้าโรงทานแจกจ่ายให้กับสาธุชนที่เดินทางมาทำบุญที่วัดให้ทานกันอย่างทั่วถึง หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ